ธนาคารออมสินปล่อยกู้ผู้มีรายได้ขั้นต่ำ 10,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงการของธนาคารออมสินนะคะ สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน ธนาคารออมสินได้มาปล่อยกู้อีกครั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะ เพื่อเป็นเงินทุน เพื่อเป็นเงินหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดำรงชีพนะคะ แล้วก็จะเป็นการชำระหนี้สินเนาะ ระยะในการผ่อนของเขาถ้าวงเงินไม่เกิน 50,000 บาท จะผ่อนได้สูงสุดไม่เกิน 3 ปีหรือ 36 งวดนะคะ ก็คือวงเงินตั้งแต่ 51,000 บาทขึ้นไปถึง 100,000 สามารถผ่อนสูงสุดได้ที่ 5 ปีหรือ 60 งวด หลังจากนี้วงเงินตั้งแต่ 100,000 ถึง 200,000 บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุด 8 ปีหรือ 96 งวดนะคะ ตัวนี้การสมัครเนาะเราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินแล้วก็ลงทะเบียนนะคะ หรือของใครที่ใช้แอปธนาคารของออมสินก็คือเราเข้าไปแล้วก็กดสินเชื่อตัวนี้จะขึ้นเข้ามา หลังจากนั้นให้เราใส่เลขบัตรประชาชนกรอกข้อมูลของเรานะคะ จะเป็นการใส่ชื่อนามสกุล ตัวนี้เอกสารในการอัปโหลดเขาจะขอเป็นสลิปเงินเดือนล่าสุด แล้วก็ statement นะคะ statement เราสามารถดึงไฟล์ได้ในระบบของธนาคารอื่นๆได้เลย ใครใช้เป็นธนาคารอะไรก็ได้เนาะ หลังจากนั้นเขาจะให้เราลงทะเบียนตำบลอำเภอที่เราสะดวกไปยื่นเอกสารนะคะ แล้วก็จะให้เรานัด วัน แล้วก็ให้เราเลือกวันเวลาเนาะที่เราต้องการนำเอกสารไปส่ง หลังจากนี้เขาจะมี SMS แจ้งเตือนเรา เป็นข้อความนะคะว่าเราจะผ่านไหม ถ้าผ่านก็คือเขาจะมีเอกสาร ส่งมาจัดส่งให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการยืนยันเนาะว่าเรา สามารถกู้ยืมเงินของธนาคารออมสินได้ เผื่อใครที่สนใจจะกู้ยืมเงินของธนาคารออมสินนะคะ สามารถไปลงทะเบียนได้เลย เนื่องจากว่าธนาคารออมสินเขาจะมีการปล่อยเงินกู้ออกมาเรื่อยๆเนาะ ถ้าหากหมดเขตหรือว่าเต็มตามจำนวนที่เขาประกาศแล้ว ตัวนี้ก็จะปิดรับสมัครนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชน สลิปเงินเดือนล่าสุด statement นำเอกสารดังกล่าวนี้ไปติดต่อพนักงานตามที่เขาแจ้งเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ